คือเรื่องราวที่ผมหยิบยกขึ้นมาบอกกล่าวเนี่ยท่านผู้ชมครับ ในรายการคุยโต้งๆเนี่ย ผมเน้นประเด็นไปที่ คนที่สอน คณะนิติศาสตร์ เป็นใครก็ไม่รู้นะครับอย่ามาเดือดร้อนนะครับ สอนคณะนิติศาสตร์แต่เสือกไปลงนามเรียกร้องให้กกต.ปฏิบัติ4ข้อหลักๆซึ่งไม่ใช่ภารกิจของตัวเอง ไม่ใช่ความเป็นนักวิชาการ ไม่ใช่การทำวิจัยไม่ใช่การต่อยอดงานวิจัยซึ่งเป็นหน้าที่หลักของนักวิชาการและก็ไม่ใช่การสอนหนังสือด้วย คุณไม่ได้ดู job description ของคุณเลยเหรอว่าคุณมีหน้าที่อะไรคุณไปยุ่งอะไรกับกกต.เขา คุณไปเรียกร้องไอ้นู่นเรียกร้องไอ้นี่เรียกร้องไอ้นั่นท่านผู้ชมที่รักครับผมเรียนอย่างนี้นะครับ ถ้าอาจารย์หรือว่าคนที่สอนอยู่คณะนิติศาสตร์ คุณต้องรู้ว่ากฎหมาย เขามีช่อง ให้ร้องเรียนได้ คุณจะร้องกกต.ได้ไหมได้ครับ เอาเลยครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าการทำงานของกกต.มันจะผิดมาตรา157คุณฟ้องได้เลยไม่ใช่ปัญหา แต่คุณอย่าไปเอาไอ้จุดเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาขยายความให้มันใหญ่ขึ้น เพราะ human error มันย่อมเกิดขึ้นได้แม้แต่ตัวคุณเองก็เกิดขึ้นได้ เขาก็มีช่องทางให้คุณร้องเรียนได้เห็นไหมครับกกต.สั่งให้นับคะแนนใหม่ตั้ง40กว่าจุด40กว่าหน่วยด้วยกัน นี่คือหลักการที่ว่าทำไมตัวเลขมาถึงไปได้แค่94เท่านั้น ถ้าหน่วยใดหน่วยหนึ่งในเขตเลือกตั้งนั้นซึ่งมีอยู่ประมาณ100หน่วยแค่หน่วยเดียวนับไม่จบเขาประกาศไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ข้อเรียกร้องที่บอกว่าไปช้าและเกินได้แค่94ก็ด้วยเหตุนี้แหละครับ ไอ้47หน่วยเลือกตั้งที่ยังนับไม่ได้เนี่ยก็ต้องสั่งให้มีการนับใหม่ นี่คือช่องทางตามกฎหมายที่กกต.ถูกกฎหมายบังคับใช้อยู่ว่าคุณจะต้องเดินตามแนวนี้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  แต่คุณเนี่ยเป็นอาจารย์สอนนิติศาสตร์ คุณเสือกไม่เคารพกฎหมาย ท่านผู้ชมที่รักครับผมใช้คำว่าอย่างนี้เลยครับไอ้คำว่าเสือกไม่เคารพกฎหมายเนี่ยแล้วคุณจะไปสอนเด็กได้ยังไง คุณจะไปสอนคนอื่นเขาได้ยังไงคุณจะไปบอกคนอื่นให้เคารพกฎหมายได้ยังไงในเมื่อตัวคุณเองซึ่งสอนนิติศาสตร์คุณยังไม่เคารพกฎหมายเลย ผมก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดท่านผู้ชมครับส่วนใครจะเดือดเนื้อร้อนใจอะไรก็เรื่องของคุณนะครับอย่าแสดงโตกันแล้วกันเพราะผมไม่ได้พูดถึงใคร ผมเชื่อว่าอาจารย์ที่สอนนิติศาสตร์เนี่ยเขาเข้าใจหลักคิดง่ายมากคุณจะเป็นนักกฎหมายไม่ได้ถ้าคุณไม่เคารพกฎหมาย คุณจะเป็นนักกฎหมายคุณเป็นทนายความได้ไหมได้ถ้าคุณรู้กฎหมายและคุณรู้ว่าช่องนู้นช่องนี้มันมีทางดูทางลอดอย่างไร แต่นั่นคือจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพของพวกคุณคุณไปคิดเอาเองกันแล้วกันว่าคุณควรจะทำหรือไม่ควรจะทำ ผมไม่ได้กล่าวหาอะไรใครหรอกครับท่านผู้ชมครับ แต่สิ่งที่เราเห็นอยู่อย่างชัดเจนคือความพยายามจากพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ชื่อว่าพรรคประชาชน เป็นความพยายามที่มันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งสิ้นกูจะเดินแนวนี้ แล้วก็ไปเอาฝ่ายที่สนับสนุนกลุ่มตัวเอง จะเป็นนักวิชาการก็ไปหยิบยกขึ้นมาทำภาพให้มันใหญ่โตซะบอกมีนักวิชาการอยู่209คนนักวิชาการบ้านเตี่ยมึงดิไปดูรายชื่อนะครับแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย ไม่ใช่ตัวแทนนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องความสมัครใจหรือว่าด้วยการรู้จักมักคุ้นกันอยู่แล้ว <coughs> ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเอาเถอะครับ คุณจะไปหามา209คนแล้วโพธนาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมนักวิชาการจากคณะนิติศาสตร์ก็เห็นด้วยกับแนวทางของพรรคประชาชนถึงต้องออกแถลงการมา ผมก็เลยต้องย้อนกลับมาพูดถึงนักวิชาการเหล่านี้ว่าถ้าคุณสอนอยู่ในคณะนิติศาสตร์ แต่คุณเสือกไม่เคารพกระบวนการของกฎหมายแล้วคุณจะเป็นอาจารย์ได้อย่างไร คุณจะสอนหนังสือได้ยังไงครับ คุณจะสอนให้คนเคารพกฎหมายได้ยังไงครับในเมื่อคุณเองเนี่ยคุณยังไม่เคารพกฎหมายเลย แล้วคุณเป็นเพียงแค่นักวิชาการนะครับคุณไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ เฉพาะกฎหมายนั้นๆผมเรียนอย่างนี้ท่านผู้ชมครับอาจารย์ที่สอนนิติศาสตร์เนี่ยเขาจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะของเขาแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าคนไหนจบ PhD หรือว่าปริญญาเอก ด้านอาชญาวิทยา ถ้าคุณอยู่ในคณะนิติศาสตร์คุณก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของกฎหมายอาญา นึกออกไหมฮะแต่ถ้าเกิดคุณจบพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมาแล้วคุณไปเรียนต่อปริญญาโท หรือปริญญาเอกจนกระทั่งจบกฎหมายในเรื่องของพรบทรัพย์สินอะไรต่างๆนานาเนี่ยคุณกลับมาคุณก็จะมีความเชี่ยวชาญเรื่องของพรบทรัพย์สินคุณก็ไปสอนกฎหมายวิชานี้ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นคนที่จะสอนในคณะนิติศาสตร์ได้เนี่ย คุณก็ต้องเคารพกฎหมายก่อนคุณต้องมองกฎหมายเป็นตัวตั้งเป็นกรอบในการดำเนินชีวิตของคุณ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เคารพกฎหมายแล้วคุณจะไปสอนคนอื่นเขาได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะให้คนอื่นเข้ามาเชื่อฟังคุณเพราะคุณไม่เคารพกฎหมาย ผมเรียนอย่างนี้นะครับช่องผมเนี่ยจะเป็นที่นี่หรือเป็นบ้านแดงหรือจะเป็นทางแนวหน้าก็แล้วแต่ในรายการคุยโต้งๆเนี่ย ผมจะย้ำอยู่เสมอ ว่าเราต้องปฏิบัติตามกฎหมายเท่านั้น เราไม่ต้องไปแหกกฎกติกาอะไรทั้งสิ้นแหละครับ กฎหมายว่ายังไงก็ตามนั้นครับท่านผู้ชมครับ ผมถึงบอกว่าการที่มีบุคคลเคลื่อนไหวต่อต้านกกต.สารพัดสารพันองค์กรต่างๆนานาเนี่ย พวกเราได้แต่เฝ้าดูแล้วก็ปล่อยให้มันทำไปเถอะครับให้มันคลุ้มคลั่งไปเรื่อยๆท่านผู้ชมไม่ต้องไปสนใจมันนะ เพราะเมื่อถึงวันหนึ่ง ถ้าสมมตินะสมมติว่าเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งผมว่ายาก แต่ไม่เป็นไรอ่ะเขาก็อาจจะมีสิทธิ์คือสิทธิ์ในการยื่นเนี่ยยื่นได้คุณจะฟ้องร้องอะไรก็ว่ากันไปเหมือนอย่างที่ศรีสุวรรณเมื่อวานนี้ก็ไปยื่นยุบพรรคประชาชนนั่นแหละครับ นั่นคือสิทธิครับคุณสามารถทำได้ไม่ใช่ปัญหาแต่ว่ากระบวนการมันจะไปถึงขั้นยุบพรรคอย่างที่ศรีสุวรรณต้องการหรือไม่เราตอบไม่ได้ ไอ้นี่ก็เหมือนกันถ้าคุณจะเอาผิดกกต.แล้วเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งใหม่ คุณยื่นไปเลยคุณอยากฟ้องศาลไหนเชิญเลยครับจะเป็นศาลพระภูมิศาลนู่นศาลนี่ได้ทั้งนั้นแหละครับตามสบาย แต่ว่ามันจะไปถึงในจุดที่คุณต้องการหรือไม่เนี่ยคุณต้องยอมรับความจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าองค์กรที่เขาเกี่ยวข้องแล้วคุณไปยื่นสมมติคุณยื่นถูกศาลกันแล้วกันนะเรื่องถูกศาลศาลบอกรับไว้พิจารณา สั่งให้กกต.หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน กกต.ก็หยุดเสร็จปุ๊บไอ้ผลการเลือกตั้งต่างๆนานาพอสไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับให้มันคาอยู่อย่างนั้นแหละครับถ้าเกิดศาลใช้เวลาในการพิจารณา นานสัก6 เดือน อนุทินก็เป็นนายกไปอีก6 เดือนรักษาการไปอีก6 เดือน แต่ถ้าเกิดศาลใช้เวลา1 ปีอนุทินก็รักษาการไปอีก1 ปีครับก็ไม่ต้องทำอะไรมากมายนัก สภาไม่มีท่านผู้ชม สภาไม่มีก็เลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ อำนาจนายกรักษาการมันมีจำกัดนะครับ มันมีจำกัดนะครับ มันจะไปเอางบประมาณเพื่อบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้ ยกเว้นงบบางส่วนอย่างงบน้ำท่วมหาดใหญ่กกต.ก็เพิ่งจะอนุญาตให้ใช้งบประมาณได้หลังจากที่มีการเลือกตั้งผ่านไปแล้วเห็นไหมครับขั้นตอนมันมีขั้นตอนของมันอยู่ ถ้าเกิดว่าศาลบอกให้กกต.หยุดปฏิบัติหน้าที่เมื่อไหร่แปลว่าอนุทินก็รักษาการยาวไปเลยครับ ความเสียหายมันจะเกิดกับประเทศชาติเพราะไม่มีรัฐบาล พรรคประชาชนจะมีปัญญารับผิดชอบไหมครับ ผมพูดได้ไม่ได้แปลว่ากกต.ผิดนะครับหรือศาลอาจจะสั่งบอกว่าไม่ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ก็ได้ เป็นเรื่องของศาลผมไม่ทราบถ้าศาลบอกว่ารับเรื่องไว้แต่ให้กกต.ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ก็พิจารณาไปสิครับจะใช้เวลา3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือนก็อยู่ที่ศาลจะพิจารณา กกต.ก็มีหน้าที่ต้องประกาศ เพื่อรับรองผู้ที่ได้รับการเลือกตั้ง ถ้าเกิน95%ก็แปลว่าเปิดสภาได้ก็ขั้นตอนการเลือกประธานสภาก็เกิดขึ้นก็ตามขั้นตอนของมันล็อตล็อตป๊อปป๊อปป๊อปอย่างนี้ ศาลก็ชี้ไปพิจารณาไปชี้ไปถ้ากกต.ผิดกกต.ก็ต้องออก แต่ว่ากระบวนการในการเลือกตั้งมันไม่ได้ล้มนะครับท่านผู้ชมครับ ล้มหรือไม่ล้มอยู่ที่ศาลแล้วครับผมก็ไม่ทราบผมอาจจะพูดด้วยความเข้าใจตัวเอง แต่ผมเชื่อว่าไม่ล้มหรอกครับเพราะว่ากระบวนการมันไม่ได้เป็นความผิดอย่างกรณีการเลือกตั้งเมื่อคราวที่3หนา5ห่วง เป็นคนจัดการเลือกตั้ง